สวัสดีกันไปครับอยู่กับ Meowcutecat แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Brookhaven นะครับ ต่อ EP 2 จากคอมเมนต์นะครับนี่ คอมเมนต์ที่บอกให้ต่อ EP 2 ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ คอมเมนต์ผมมากเลยนะครับ <laughs> อ่ะ เริ่มอุปกรณ์ ถุงหนึ่งถุงแล้วก็ สิ่งที่ทุกคนจะเคยรู้จักระเบิดแล้วก็ ไปเลยนะครับ บ้านนี้น่าปล้น บ้านนี้ไม่น่าปล้น <laughs> มันไม่มีอะไรปล้นเลยเดี๋ยว ขอดู เอ้าออก โอ้ยกาจะปล้น ออกซะงั้น อันนี้น่าจะมีมั้ง ใช่ปะแต่ถ้าเขาไม่อยู่นี่เสร็จโจร ผู้บอกเลยเสร็จโจร เสร็จโจรนะครับ ดูก่อนนะครับว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ จะอยู่ปะ โอเคเสร็จโจรครับอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมประตูมันเปิดอ่ะ บอกนะว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่เว้ยเดี๋ยว ไม่ได้แล้วไม่ทันการเลยเดี๋ยวโอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยไปด่วนเลย โอ้ โอเคมาบ้านหลังนี้ก็ได้โอ้โหเมื่อกี้เกือบโดนจับได้โอ้ ดีนะที่วิ่งออกมาทันก่อนนะ <laughs> เกือบแล้ว โอเค มา ใช้ท่านอนนะครับตรงนี้ เนียนอยู่มั้ง ใครบอกไม่เนียนก็ช่างเขา ครับ เพราะคนมันกำลังจะเนียน ปิดบ้านปิดอะไรด้วย แล้วอย่างนี้เราจะดูได้อย่างไงวะเนี่ย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวดูข้างบนด้วย จึ๊บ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  ทำไมมันไม่ได้อ่ะเฮ้ย ทำไมมันไม่ได้วะ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้เดี๋ยว โอ้ย เอาไงอ่ะทีนี้ โอ้ ไม่เป็นไร เรามีแผนสำรองอยู่นะครับมาผมมีแผนสำรองอยู่ เอาเลย ติดตั้งที่นอนเอ้ยไม่ใช่ติดตั้งตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ ปิด ไม่ใช่หันหัวไปตรงนู้นดิ โอ้ย มันไม่ได้ โอเคสแปมอุ้ยจะได้ แล้ว เสร็จโจรเดี๋ยวไม่ใช่ อุ๊ย สวยละ เจ้าของบ้านมาอุ้ย ได้ยินปะ เร็วเลยเร็ว โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว โอ้ยได้แล้วโว้ย ยู บ้านหลังนี้ถ้าบ้านเดย์แคร์ถ้าใคร รู้ว่าต้องทำอย่างไงปล้นอย่างไงก็บอกด้วยนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าที่ปล้นมันอยู่ไหนมันคล้ายๆอยู่ตรงนี้ปะ อยู่ใกล้ๆสไลเดอร์ปะ ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่นะครับผมจำไม่ได้แล้ว อย่าบอกนะว่ามีบ้านแค่นี้ไม่งั้นไม่ได้คอนเทนต์แน่ ไม่มีแล้วนะครับมีแค่3หลังอย่าบอกนะว่า3หลังเนี่ย หลังสุดท้ายน่าจะต้องเป็นอันนี้นะครับโอ้โห2หลัง โอ้ ก็ผมไม่อยากแบบ คือผมไม่อยากให้มันสั้นเกินไปแต่ก็ ขอหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายนะครับ เพราะว่า มันไม่มีบ้านแล้ว กลัวเขาแบนนะถ้าแบนนี่จบคลิปเลย ไปแล้วไม่ เย่ เย่ อยู่ปะอยู่ปะ อยู่ปะโอเค ปึ๊บโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปปึ๊บโอ้ย หาไม่ได้แล้วครับทุกคนอ้าว เสร็จโจรนี่ครับ เสร็จโจรนี่ครับทุกคน ปล้นทีเดียวออกเกมโอ้โห เดี๋ยว โอ้ยออกบ้านได้ไหม จะเสร็จโจรแน่จะเสร็จโจรจะเสร็จโจร อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งมาอย่ามาเฮ้ย ตรงไหนมีสีดำบ้าง จะแอบสักหน่อย โอเคแอบตรงนี้ได้อยู่ มองหาที่แล้วว่าที่ไหนได้บ้าง น่าจะต้องใช้อันนี้ มันเฮ้ย สวยละสวยละ เงียบ มากเลย เกือบตายเกือบตาย ขอได้ไหม เจ้าของบ้าน ถ้าให้โจรขอร้องถ้าให้อดัมต่ำเป็ดขอร้องอดัมต่ำเป็ดจะขอร้อง เถอะนะ มันจะไม่จบคลิปบะดิ เข้ามากันหลายคนด้วย แล้วคนไหนเป็นเจ้าของบ้านวะ โอเคแล้วก็ไปตรงนี้ก่อน เผื่อว่าถ้าเขาไม่เห็นเดี๋ยว คือเดี๋ยวผมจะสามารถเข้าได้นะครับถ้าเขาไม่ค่อยกังวลใจอะไรนะครับ น่าจะ เงินน่าจะอยู่ชั้น2นะครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาเห็นแล้วนั่นไงเขาเห็นแล้ว หลบตรงต้นไม้ก่อนโอเคดีดีดีโอเค ไปชั้น2โอ้โห เอาไง เดี๋ยวรอก่อนนะครับ โอ้ย โอ้ยดูนานมาก ไปได้ยัง ถ้าไปไม่ได้นี่จบคลิปเลยนะ เขาเห็นว่ะเขาเห็นว่ะเขาเหมือนเห็นว่ะไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้ว นั่นไง เดี๋ยวขอดูแชทอดัมตำเป็ดขอร้องไป มันจะเห็นไหม น้องชายน่าจะเห็นนะครับ เขาน่าจะกำลังโรเพกันอยู่นะแต่ผมไม่โรเพด้วยวันนี้ ภารกิจ ปลอมตัวเป็นอดัมตำเป็ดจะได้นะครับ ถูก ถ้าเขาเห็นนี่ จบเลยนะ แล้วจะกระโดดทำไม หาบ้านหาบ้าน โอ้เสียวเสียว เสียวหลังเสียวหน้าเสียวไปหมด โอ้ไม่ได้อยู่ตรงนี้อีก ได้อยู่ตรงไหนเนี่ยเงิน อาดัมตามไปขอเงินหน่อย ไปเจอผู้หญิงนี่ ให้รีบหนีเลยนะครับ ถ้าเงินมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ แล้วเงินมันอยู่ตรงไหน มันอาจจะมีที่ลับที่อะไรสักอย่างใช่ปะ ไม่หรอกมั้ง หรือว่าใช่ อย่าสรุปว่ามันไม่มีนะ หรือว่าอยู่ชั้นล่างสุด ชั้นล่างก็ไม่มี ชั้นบนสุด คือใครที่บอกนะ ใครที่รู้นะครับ ก็บอกมาด้วยว่าบ้านหลังนี้มีตู้เซฟจริงหรือเปล่า นะครับ หรือว่าดูให้จบก่อน ก็ได้นะครับ เผื่อมันมี เพราะตอนนี้ไม่เห็นจริง นี่เนี่ยก็ไม่มี สรุปมันที่ไหนกันแน่เนี่ย จะบอกนะว่ามันไม่มีอ่ะ ไม่ได้นะ โอ้ยอมยอม บ้านหลังเนี้ยยอม ขอเป็นบ้านหลังอื่นได้ไหม บ้านว่างหมด จบ บ้านว่างหมด อู้ ว่างปะ บ้านนี้หรือเปล่าที่ผมอันนี้ อ๋อ น่าจะใช่ มีบ้านเดียวใน Brookhaven ใช่ไหม มีบ้านเดียวในเซิร์ฟนี้ใช่ปะ ฮะ แสดงว่าเขาออกไปบ้านกันนะครับ ออกไปซื้อของ ออกไปอะไรนะครับ อย่างนี้ก็ทางสะดวก แต่จะไม่จบ ก็เพราะหาตู้เซฟไม่เจอ มันคืออะไรเนี่ย มันต้องกดอะไรก่อนหรือเปล่า โอ้โห หายังยากอ่ะ มีตรงนี้ปะ ไม่มี มีตรงนี้ปะ ไม่มี สรุปไม่มีเลยหรือไงบ้านหลังเนี้ยเฮ้ยมันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ้า ไม่มีไม่ได้นะ มันต้องมีสิ แต่ว่าผมพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า ใครที่ช่วย ใครที่รู้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับเพราะ ผมไม่รู้เลยว่าคืออะไร ครับ ก็ใครที่รู้นะครับว่าบ้านหลังนี้ทำไงก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ นะไม่เอา เอาบ้านหลังนี้เนี่ยแหละ เสร็จโจรเนี่ยแคบ เสร็จโจรดีครับแบบนี้ใครจะเอาไว้ มา โอเค ภารกิจอันดำตำเป็ด เฮ้ย เขาไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยนะครับ ก็นอนเฝ้าอยู่อ่ะแบบนี้ไม่ได้แน่ โอ้ใครวะใคร ปล้นใครปล้น เย่ อย่าบอกนะว่าอดัมดำเป็ดเพื่อนเราอ่ะให้มันได้อย่างนี้ดิวะ เฮ้ย เพื่อนใครเนี่ย ถือว่าภารกิจนี้เสร็จนะครับเสร็จสมบูรณ์ด้วยทีมเวิร์กอดัมตำเป็ด แต่ว่าเขาปล้นกันเองแต่โอ้โห กว่าจะโอ้โห กะจะนี้สักหน่อย กะจะปล้นสักหน่อยโอ้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใครอยากให้ผมทำแบบนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ